มาถึงช่วงความรู้รอบตัวนะคะ มาพูดถึงเรื่องโรคเกาต์บ้างนะคะ หลายท่านยังสงสัยว่าโรคเกาต์ทานไก่ได้หรือไม่ เอาวันนี้นำมาฝากกันค่ะ โรคเกาต์นะคะ เกิดจากอาการตกตะกอนของผลึกยูริก ที่เกิดจากการที่ร่างกายสลายพิวรีนจากอาหารและขับออกมาได้ไม่เพียงพอตามข้อต่างๆค่ะ ซึ่งจะทำให้มีอาการปวดอย่างรุนแรงนะคะ โรคเกาต์มักจะเกิดกับผู้ชายที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป หรือผู้หญิงที่มีโรคประจำตัวที่ควบคุมไม่เหมาะสม แล้วในเนื้อไก่เนี่ยมีสารของพิวรีนไม่สูงนัก ผู้ป่วยโรคเกาต์สามารถบริโภคได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายค่ะ แล้วส่วนอาหารที่ห้ามทานสำหรับคนเป็นโรคเกาต์ล่ะคะ ที่แนะนำให้หลีกเลี่ยงเลยนะคะ 1 เครื่องในสัตว์ 2. เนื้อสัตว์ที่เป็นสีแดง 3. อาหารทะเล เช่น กุ้งหอยปูปลา เป็นต้นค่ะ 4. แอลกอฮอล์นะคะ ห้ามเลย 5. น้ำที่มีรสหวาน และ 6 ค่ะ ผักบางชนิด เช่น หน่อไม้ สะเดา ยอดกระถิน ชะอม ตำลึงค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเรานะคะ ก็นำมาฝากกัน ท่านที่เป็นโรคเกาต์ก็ฟังดูอาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะ